ตั้งใจหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะหลับตาเบาๆพอสบายๆายทำใจให้เบิกบานให้แจ่มชื่นให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไรกังวลในทุกสิ่งนะจ๊ะแล้วก็หยุดใจเบาๆสบายไปที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดจะตรึกเป็นองค์พระดวงแก้วใสๆหรือไม่นึกถึงอะไรเลยก็ได้ เอาอย่างเดียวให้หยุดนิ่งๆอยู่ภายในแล้หยุดเป็นตัวสำเร็จที่จะทำให้เราเข้าถึงพรระัตนตรัยในตัวเพราะฉะนั้นตอนนี้เราว็ยหยุดอย่างสบายเบาๆ แม่ไม่เห็นอะไรเลยก็ไม่เป็นไรทำความรู้สึกภายในเนี่ยเรมีองค์พระมีดวงแก้วใสๆอย่างนี้ไปก่อนก็ได้พอใจมันนิ่งนุ่มละมุนละไมถูกส่วนเข้าเดี๋ยวมันก็ไม่มืดมันก็จะมีแสงสว่างเกิดขึ้นเอง ป็นแสงสว่างภายในที่มาพร้อมกับความสบายจริงกว่าปกติมาพร้อมกับความสุขใจจะสบายเพราะนั้นตอนนี้เราก็หยุดนิ่งๆเบาโดยไม่ต้องไปกังวลกับเรื่องอะไรทั้งสิ้น เราจะตามระลึกนึกถึงบุญที่เราได้ทำผ่านมาตอนเช้าวันนีนะ้ที่มาสวดมนต์บูชาพระรัตนตรยัยถวายข้าวพระสังฆทานแด่ภิกษุสมมมณิน,นผู้ประพฤติธรรมได้มาฟังเรื่องราวที่ดีเนะี่จะทำให้ เราได้เข้าใจชีวิตได้แจ่มแจ้งขึ้นเป็นทางมาแห่งบุญกุศลทั้งหลายเราจะนึกถึงบุญดังกล่าวเอามาอธิษฐานใจติดเป็นผังสำเร็จไปในพบบึงหน้าส่วนหนึ่งก็เอามาใช้บุญเอามาใช้ในปัจจุบันส่วนใหญ่ก็เอาไปใช้ในอนาคต แล้วก็จะได้อุทิศบุญบุศลไปยังบรรพบุรุษบุปการีญาติสนิทมิตรสหายและสัมพันธชนที่ละโลกไปแล้วนะพ่อแม่ปู่ย่าตายายเป็นต้นเอาบุญไปให้ท่านท่านจะอยู่ในภพภูมิใดก็ตามแล้วก็อุทิศบุญไปให้ที่มีทุกข์มากก็จะทุกข์น้อย ที่มีทุกน้อยก็จะพ้นทุกที่มีสุขน้อยก็จะสุขมากมีสุขมากและค็มากเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆซึ่งผูท้ทีละโลกลเขาหมดสิทธิ์ในการทำบุญนอกจากอนุโมทนาบุญสาหากท่นเหล่านั้นอยู่ในภพภูมิที่อนุโมทนาได้ ท่านก็จะได้อนโมโมทนาและก็ได้บุญกุศลที่เราอุทิศไปให้ยกเว้นไปอยู่ในภพภูมิในมหานรกในโลกันตนรกมหานรกไปอยู่ในภพภูมิที่อุทิศโดยวิธีธรรมดาไม่ได้ก็จะต้องอุทิศโดยวิธีพิเศษในอนุภาพแห่งพระธรรมกายวิชาธรรมกายของมหาปูชนียาจารย์ทุกท่านนั่นแหละ กับเราจะต้องเอาบุญนี้อุทิศให้กับผู้ที่เราเคยไปพราพลังร่วงเกินเขาที่ผ่านมาในอดีตแล้วมันก็ผูกเวรกันเอาไว้เราจะได้ตัดกระแสเวรกันเขาจะไปอยู่ในภพภูมิใดก็ตามเราก็าอุทิศบุญไปให้ทั้งโดยวิธีธรรมดาและวิธีพิเศษ จะได้เป็นอาโหาสิกรรมซึ่งกันและกันเพราะว่าการดำเนินชีวิตท,ที่ภาพลังพระอกุศลกสิงจิตอกุศลกสิงจิตเลยมีโอกาสทําผิด,ด้วยกายดว้วยวาจาจใจแล้วก็มีวิบาเเกิดขึ้นกลับเราจะได้แบ่งบุญไปยังสรรพสัตว์ทั้งหลาย ชีวิตในสังสารวัตรล้นจะเคยเกิดเป็นเครือญาติกับเราทั้งสิ้นในสถานะที่ต่างๆกันไปนี่คือภารกิจช่วงบ่ายที่เราจะต้องตั้งใจทำอย่างถูกหลักวิชานะจ๊ะหังาตอนชวนี้เราก็หยุดนิ่งๆอย่างสบายให้ใจเนี่ยมันใส หยุดในหยุดหยุดในหยุดนิ่งในนิ่งเบาๆถ้าหากเรารักตัวเองเราก็ต้องรักการปฏิบัติรรมการนั่งสมาธินั่งธรรมะเราจะทำให้เราได้พบพระธรรมกายหรืออย่างน้อยก็ได้เข้าถึงความสุขต้องสั่งสม สม,มาธิกันไปทุกวันสั่งสมไปเรื่อยๆให้สม่ำเสมออย่าไปท้อใจแต่เมื่อเรายังไม่สมหวังร้อความสมหวังมันก็ค่อยสั่งสมไปทีละเล็กทีละน้อยขึ้นอยู่กับการสั่งสมการปฏิบัติทรมทุกวันให้มีชั่วโมงหยุด ชั่วโมงนิ่งชั่วโมงกลางให้ได้สม่ำเสมอเหมือนนักบินมีชั่วโมงบินเยอะๆอย่างนั้นก็จะมีความคล่องความชำนาญเราใจเราก็จะคุ้นเคยกับการวางใจที่กลางกายนะจ๊ะเราก็จะค่อยๆคุ้นเคยกันแต่ถ้าหากว่าเราห่างเหินไปนานเนยมันก็จะไม่ค่อยคุ้นเคย ทั้งทงที่อยู่ที่ที่แท้จริงของใจเราคือศูนย์กลางกายฐานที่เจในกลางท้องเหนือสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือนั่นแหละดังนั้นตอนนี้เราหยุดใจนิ่งอย่างเบาสบายจะตรึกถึงองค์พระแก้วขาวใสบริสุทธิ์ก็ได้หรือจะเป็นดวงใสใสบริสุทธิ์ก็ได้ จะวางใจนิ่งเฉยเฉยก็ได้แต่ต้องสบายไม่ว่าจะเป็นวิธีการใดก็ตามต้องผ่อนคลายสบายทำตัวให้สบายทำใจให้สงบก็แค่นี้เองนั่นแหละสบายสบายให้หยุดให้นิ่งกันนะจ๊ะ ไปตั้งใจใเกินไปนะจะว,วางเบาๆเบาสบายวางเบาๆนิ่งๆอย่าหลับนะลูกนะให้นิ่งๆสบายๆเพื่อเราจะได้ตรึกนึกถึงบุญที่เราได้ทำผ่านมาและที่กำลังจะทำต่อไป เราใช้บุญเก่าไปทุกวันนะลูกนะบุญใหม่เราก็ต้องสร้างกันทุกวันเพราะบุญเก่าจะใช้ไปมันก็หมดไปเรื่อยๆถึงมีคำว่าหมดบุญนั่นแหละหมดบุญก็หมดสิทธิ์ในทุกสิ่งเพราะฉะนั้นต้องสั่งสมบุญเอาไว้ให้เยอะๆโดยเฉพาะ ถ้าตอนนี้เรามีสุขภาพไม่แข็งแรงเป็นโรคภัยไข้เจ็บที่รุนแรงอย่างนั้นจะต้องเป็นช่วงเวลาที่เราต้องให้โอกาสกักบตัวเองทำความสงบของใจเนะให้ใจมันสงบให้มันนิ่งนิ่งสั่งสมบุญไปทุกๆบุญ ให้นึกคิดแต่เรื่องดีๆที่เป็นกุศลละธรรมไม่ใช่เรื่องโจกเรื่องตลกโปกาจะเป็นเรื่องกุศล,ลธรรมความดีที่เราทำเอาไวนะ้ใจทั้งคิดวนเวียนอยู่ในสิ่งเหล่านี้แล้วก็รักษาอารมณ์ของเราเนี่ยอย่าให้มันเสียง่ายอารมณ์ดีๆเอาไว้ เวลาพูดเวลาปล่อยคำพูดออกมาแล้วก็ต้องเลือกประโยคหรือถ้อยคำที่ทุกคนเขาสบายใจเขามีความสุขมีพลังใจในการทำการทำงานทำความดีแล้วก็เวลาจะทำอะไรแล้วก็ทำด้วยใจที่ชื่นบาน เอาจริงได้แต่ใหญ่ถึงอาจังจนเครียดเราน่ไม่ค่อยชอบคำว่าเครียดเวลาใครบอกว่าเราเครียดเราก็จะต้องช่วยเขาหน่อยคือให้เขาดูเราแล้วเราไม่เครียดอย่างนั้นจริงเราแล้วมันก็จะสบายใจความสบายใจนี่มันก็จะได้ขยายไปถึงสิ่งแวดล้อม ภายในครอบครัวที่ทำงานและทุกคนทุกแห่งแวก็พยายามนึกตรึกองค์พระใสๆเอาไว้เนี่ยใจจะได้มีความผาสุกแต,ตอนโป่วยนี่เราจะต้องใกล้พระรัตนตรัยและกุศลธรรมให้มากๆใกล้ถต่อารมณ์ดีให้มันมากๆ เยจะไปห่วงอะไรกังวลจนเกินไปเลาจะไปคาดหวังอะไรกับสมาชิกในครอบครัวจนเกินไปเอาพอดีพอดีและใจเราจะเบิกบานแช่มชื่นยิ่งถ้าเรารู้ว่าเรามีเวลาเหลือน้อยที่จะอยู่ในโลกนี้ก็ต้อง รักษาใจให้มันใสใสเอาไว้ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ต้องอยู่กับพระรัตนตรัยแล้วแหละพอถึงตอนนั้นไม่มีใครจะช่วยเราได้เพราะมันทำแทนกันไม่ได้นอกจากตัวของเราเองเนี่ยเราอยากเข้าถึงพระธรรมกายในตัวแต่คนอื่นก็ทำแทนอย่างนี้เนี่ย มันไม่ได้มันต้องทำเองเราอยากได้ความสุขแต่ให้คนอื่นก็ทำแทนมันก็ไม่ได้เราก็ต้องทำเองความสุขมันถึงจะเกิดขึ้นปิติใจแต่จริงเหลือเวลาน้อยมันก็ต้องทำกันอย่างนี้และดีไม่ดีการทำอย่างนี้กลับกลายเป็นการยืดเวลา ใคๆว่าเหลือน้อยน่ะมันยาวออกไปสิ่งที่อัศจรรย์มักเกิดขึ้นกับใจที่อัศจรรย์ทำถูกหลักวิชามีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งภายในเนี่ยนี่เป็นสิ่งที่เราจะต้องศึกษาเรียนรู้กันเอาไว้ให้ดีเพราะตอนช่วงนี้เนี่ยบุญก็ยังเกิดขึ้นอยู่ ทั้งบุญเก่าบุญที่เรากำลังจะทำนี่ก็เกิดเป็นดวงใสสว่างสวัยติดมาอยู่ในกลางตัวของเราตอนนี้เราก็นึกถึงบุญแล้วก็นึกถึงผู้ที่ละโลกไปแล้วจะเป็นพ่อแม่อ้ยา่าตาย,ยาย ลงป้าหน้าอ,าอยาสนิทพิสหายจะเป็นใครที่เราระล,ลึกชื่อได้แล้วก็นึกนึกตอนช่วงนี้นะจ๊ะนึกถึงบุญแลวเวาขาทิศอุทิศเจาะจงไปให้บุคคลนั้นบุคคลนี้ชื่อนั้นชื่อนี้เนะี่ยนึกไปอย่างสบายๆขอบุญนี้ให้ถึงบ,บุคคลท่านนั้นท่านนี้ พระู้ทละโลกไปแล้วเนี่ยหมดสิทธิ์ในการสั่งสมบุญนอกจากอโนโมทนาบุญแล้วยิ่งบางคนนี่เรานึกไม่ถึงเลยเนี่ยสมาชิกในบ้านหรือผู้ที่เราเคารพนับถือใครชิดว่าละโลกไปแล้วจะมีชีวิตอย่างนั้นในปรโลก ที่มีความทุกข์ทรมานเพราะบางทีเนี่ยเรามองเห็นว่าเป็นคนดีแบบชาวโลกบางทีมันก็ไม่เป็นอย่างนั้นแล้วเราก็จะไปเข้าใจเอาเองว่าท่านจะตั้งไปดีเสมอไปนะมันไม่ได้หรอกดังนั้นเพื่อความปลอดภัย เราก็ต้องนึกถึงบุญแล้วอุทิศส่วนกุศลไปให้ท่านเรื่อยๆทำบ่อยๆแล้วบุญจะได้ช่องที่ทุกมากก็จะได้ทุกน้อยทุกน้อยก็จะได้พ้นทุกที่ท่านมีสุขน้อยก็จะได้สุขมากมีสุขมากก็จะได้มากเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะจ๊ะ,ะตอนนี้นึกไปอย่างสบายๆ ถ้าเราจำชื่อบรรพบุรุษของเราไม่ได้ก็นึกรวมรวมไม่จะจงไปแต่นึกอย่างสบายๆก็นึกไปเรื่อยๆรวมทั้งคู่กรรมคู่เวรเราเราก็นึกรวมรวมไป แต่นึกนิดเดียวแล้วก็วางใจนิ่งๆว่าขอผลบุญที่เราทำในวันนี้ให้ถึงแก่ผู้ที่เราเคยพลาดลั้งล่วงคืนกันมาข้ามชาตินับพบนับชาติมิทวนเมื่ออกุศลก็สิงจิตขอยกรรมนี้เป็นโหสิกรรมมีความบริสุทธิ์ซึ่งกันและกันเราจะได้สร้างบาร,รมีกันไปอย่างเดียว แล้วเราก็วางใจนิ่งเฉยๆหยุดนิ่งๆทำภาวนาขงเราต่อไปปล่อยวางนิ่งๆให้สบายพอต่อจากนั้นก็เป็นเรื่องของมหาปุีอาจารย์ที่ท่านจะเอ็นดูพวกเราเอาศัยมหากรุณาของท่าน กประกอบวิชาธรรมกายทําไปตามความปรารถนาของเราแล้วก็ตามกํลาลังบุญของเราด้วยนะบ,บุญส่วนหนึ่งของเราก็จะไปเป็นทิพยะสมบัติในสุคติโลกสวรรค์มีทั้งบริวารสมบัติมีบริวารเกิดขึ้นเพิ่มขึ้น สวยงามขึ้นเครื่องบระดับก็เพิ่มเครื่องประดับของบริวารและก็ทิพยสมบัติของเราก็เพิ่มวิมานเราก็จะค่อยๆขยายไปปราณีตขึ้นบางทีเปลี่ยนรูปทรงก็มนะีโดยบุญที่เราทำสั่งสมอย่างเสมอ เราจะเห็นว่าสิ่งที่เราทำนั้นนะ่ะมันเพื่อเราแท้ๆนะไม่ใช่เพื่อใครเลยเพื่อตัวเราเองนะในเมื่อเราต้องตายแล้วเราก็ต้องเกิดอีกเพราะเชื่อแหการเกิดมันยังไม่หมดแล้วก็ต้องตายตายแล้วก็ต้องมีที่อยู่ที่เหมาะสมที่ควรแก่การสวยสุขเพราะชีวิตในปรโลก สังคมนั้นเขาแตกต่างจากสังคมมนุษย์ที่พยาสมบัติจะเป็นครึ่งเอาไว้โชว์เป็นเกียรติเป็นที่ชื่นชมถ้ามีบุญน้อยเนี่ยมันจะต้องไปอยู่ข้างหลังเขานะ่ะมันถอยออกไปอยู่ในกลุ่มเขาไม่ได้เหมือนมนุษย์ในโลกนี่พอมีบุญมากเขาก็จะอยู่ในกลุ่ม พวกเศรษฐีมหาเศรษฐีบรมเศรษฐีบนน้อยหน่อยก็จะมีอีกสังคมหนึ่งมันก็แตกต่างกันไปคล้ายกันไปสังคมในปรโลกมืองมันบนน้อยก็อยู่พวกหนึ่งบุญปานกลางอีกพวกหนึ่งบนมากก็อีกพวกหนึ่งเมื่อเราต้องตายก็ต้องตายอย่างถูกหลักวิชา และไปอยู่ที่ดีๆซึ่งตอนนี้เราตั้งเป้าเอาไว้ตั้งความปรัรถนา,าไว้จะไปอยู่โดยสิทธิบุริโวงบุญวิเศษซึ่งตรงนั้นไม่ใช่แบบไปกันในง่ายๆต้องมีปณโนปณิธานที่แน่วแน่ที่จะไปสู่ที่สุดแห่งธรรมโดยเฉพาะในวงบุญวิเศษแล้วก็ต้องสั่งสมบุญเป็นนิตแบบเอาชีวิตเป็นเดิมพัน อย่างนั้นแหละคือทั้งทำด้วยตัวเองแล้วก็ไปช่วนคนอื่นก็ทำด้วยนะเราปรารถนาไปตรงนั้นไปถึงตรงนั้นมันก็ต้องไม่อายใครอีกเหมือนกันเพราะว่าเราจะไม่ใช้คำว่ารู้อย่างนี้ตอนมีชีวิตอยู่ทำใจเยอะมันคิดได้แต่ว่ามันทำไม่ได้ก็จะมีแต่ทางมาแห่งความช้าใจน้อยใจนะ ตอนนี้เรามีชีวิตอยู่เราจะออกแบบชีวิตอย่างไรก็เอาซะแล้วเราได้ศึกษาการเดินทางจากอนุษย์ไปเทวโลกของท่านอนาถามิติกาเศรษฐีซึ่งสั่งสมบุญบรมีตลอดชีวิตนับจากวันดิพบระสัมม,สมาสนะัมพุทธเจ้าเน่ยกการเดินทางท่านนะไปด้วยมหาปราสาททิพย์ญาณ ไปถึงดุสิตบุรีแล้วสวรรค์ยันดุสิตแล้วแต่ขบวนยังไม่ออกจากมืองมนุษย์เลยยังอยู่อีกเยอะแยะนั่นก็เป็นตัวอย่างดีๆให้เราได้ศึกษาและดำเนินรอยตามเพราะตรงนั้นทุกคนมีสิทธิ์ที่จะไปถ้าหากสั่งสมบุญเอาไว้จย่ไปคิดว่าเราอยู่ตรงไหนก็ได้อย่าไปคิดอย่างนั้นนะจ๊ะ เวลาไปอยู่ตรงนั้นจริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นอย่างที่ตอนเป็นมนุษย์แล้วเราคิดอย่างนั้นถ้าทุกข์ก็จะทุกข์นานลำบาก,กลำบากนานถ้าที่พยสมบัติน้อยก็น้อยใจนานยาวนานทีเดียวตอนนี้บุญเราสั่งสมกันมาอย่างต่อนเนื่องเนี่ยที่พยาสมบัติเราก็จะเกิดขึ้นวิมานแล้วก็สยสดงด ม,มีทั้งสวนทั้งสะทั้งสารพัดงดงามทีเดียวมีฤดูสบายไม่ร้อนอบอ้าวเหมือนในเมืองมนุษย์ไม่หนาวไม่ร้อนฝนไม่ตกมีแต่ฝนดอกไม้ทิพย์ที่ตกลงมาบำรุงบำรเรอเสริมบารมีด้วย นี่คือบุญที่จะส่งผลในสุคติโลกสวรรค์แต่การกระทำอยู่ที่เมืองมนุษย์ให้นึกงี้ไปสั่งสมไปเรื่อยๆนาบริวารวาิมานหนึ่งอีแวกวิมานหนึ่งถ้าคุยก็จะคุยกันแต่เรื่องบุญบาร,รมีของเจ้านายของตัว มาได้สั่งสมบุญอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนน้นเวลาเดินทางไปไหนมาไหนด้วยเทวรถรถของเทวดาที่เราคุ้นกับคำว่าราชลดบุญน้อยต้องหลบข้างทางทีเดียวเนี่ต้องให้บุญใหญ่เขาเดินทางไปก่อนคล้ายๆเมืองมนุษย์อย่างนี้แหละมีบุญมีบารมีมาก ต้องจอดต้องคอยต้องหลบต้องหลีกให้ผู้มีบุญบาร,รมีเขาเดินทางกันไปก่อนคล้ายๆกันอย่างนั้นแต่ว่ารูปร่างลักษณะสถานที่มันเปลี่ยนแปลงไปตามความเหมาะสมกับภูมิประเทศที่นั่นในสถานพบภูมินั้นเป็นอย่างไร สิ่งเหล่านี้เราสามารถจะศึกษาเรียนรู้ได้เนะี่ยถ้าเราได้เข้าถึงวัฏร,รมกายถึงพระรัตนตรัยในตัวเรามีบุญเก่าที่สั่งสมกันมาดีเนะี่ยที่จะทำให้ถึงได้ถึงวัฏร,รมกายในตัวได้เนือแต่ความขยันและขี้เกียจในตอนนี้ความสม่ำเสมอถูกหลักวิชาไหมตรงนี้ เป็นเรื่องสำคัญทีเดียวแหละคราวนี้เราก็แผ่เมตตายัางสรรพสัตว์ทั้งหลายลถ้าเรายังเข้าไปถึงพระธรรมกายแล้วก็นึกเป็นถ่อยคำหรือส่งความปรารถนาดีไปนึกเป็นภาพคล้ายแสงสว่างที่มันเจิดจ้าออกจากตัวของเราเป็นแสงแห่งความบริสุทธิ์ ที่จะไปขจัดมดลทินในจิตในใจของสรรพสัตว์ทั้งหลายเนะี่ยแต่ถ้าเข้าถึงเมื่มันก็ไปอีกแบบหนึ่งการแผ่เมตตามันก็เป็นขั้นเป็นตอนกันไปอย่างนั้น